สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนานักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลกกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Animal Crossing New Horizons นะครับไปเข้าเกมเลย เกมนี้ได้มีการอัปเดตใหม่นะครับ ให้มีลูกเล่นเยอะมากเลยทีเดียวนะครับจากคนที่ ลืมไปแล้วเลิกเล่นไปแล้วกลับมาเล่นต่อ ตอนนี้เขาได้มีการทำการให้เราได้ปลูกผักปลูกข้าวนะครับ เฮ้ย หยิบผิด เอามาทำอาหารได้แล้วนะฮะ ตอนนี้ แต่ว่าวันนี้ เราจะมาทำอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูก่อนนะครับ เฮ้ยมาเชลอย่าขวางทางหลบไปหน่อย นี่เลย น้องออกไปจากหมู่เกาะเราแล้วนะครับ1ตัว นะฮะซึ่งวันนี้เราจะไปทำการหาน้องตัวใหม่มาอยู่ ที่เกาะของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าเรามีกี่ Nook Mile Ticket มีอยู่6 Nook Mile Ticket นะครับเราจะต้อง เอ้าซื้อได้อีกใบหนึ่งพอดีมันมี 2,000 สรุปว่าเราจะได้ทั้งหมด7รอบนะครับ7เกาะที่เราจะเข้าไปดูน้อง ตามหาน้องนะฮะไม่รู้ว่าจะได้น้อง ตัวน่ารักมาหรือเปล่าหรือว่าตัวหายากมาจะมีบ้างไหม แต่ก่อนอื่นเราต้องไป จัดการแลก Nook Mile Ticket ก่อนนะครับ ที่ตู้ ATM ขอแลกตั๋วหน่อย อ่ะมา 2,000 ของเรามี 2,260 นะฮะใช้แค่ 2,000 เราจะใส่ชุดนี้ไปใช่ไหมเนี่ย ชุดดำน้ำเลยเตรียมพร้อมเผื่อไปดำน้ำเรามาดูทวนกันอีกทีนึงตอนนี้เรามี7ตั๋ว7ใบนะครับ เราจะไปตามหาน้องบนเกาะล้างกันให้มาอยู่ ที่เกาะของเรา อีก1ตัว เฮ้ยดิฉันไปตามหาเพื่อนใหม่คนหนึ่งนะ นายรออยู่ที่นี่นะ เอ้ยนายอย่าขวางดิเจ้าม้าดำม้ามืด นายนี่ม้ามืดจริงๆเลย อะไรวะ ว่าเราเป็นม้ามืด จริงๆเราไม่ใช่ม้ามืดนะ อ่ะปิดแสงไปดีกว่านะครับจะได้เห็นชัดๆหน่อย นะครับ ไป เดี๋ยวเรา ไปตามหาน้องบนเกาะร้างกัน7เกาะที่เราจะไป จะเจอบ้างไหม เฮ้ยวันนี้มาทำอะไรอ่ะ ฉันจะบิน ฮะนายเป็นนกเหรอ นายจะบิน นายเป็นนกนายไม่ปีกเหรอ ไม่มีปีกแต่มีตั๋ว จะพร้อมบินเลยไหมไปเลย take off รอสักครู่นะเดี๋ยวขอเช็คก่อนว่า เครื่องบินว่างไหม เขาเพิ่งขน ผักชีไปส่ง ขนผักชีส่งเสร็จแล้วใช่ไหม โอเค ไปได้เลยเพื่อน แล้วเราก็บินไปที่เกาะนะ ฉันจะเตือนนายไว้นะ อย่าลงสระนะ มันมีไอ้เข้ตัวใหญ่นะ ระวังงับนายนะ ฉันบอกแค่นี้นะ เราจะต้องหากองไฟก่อนนะครับ ถ้าเราได้ ตัวหายากเลยอะ่ะ เราก็จะ ไม่ไปหาต่อนะครับ เอ๊ะตรงนี้ไม่มีกองไฟอยู่ตรงไหนน่าจะอยู่ด้านบนมั้ง ดูรอบๆข้างนี้ก่อนไม่มีอ่ะโอเคไม่มีทั้งนั้นเราก็ใช้ บันไดปีนขึ้นไป ต่อบันไดปีนขึ้นไป ต่อบันไดปีนขึ้นไปอึ๊บ เฮ้ย นั่นไง เฮ้ยเห็นแค่คอ ฮะ สิงโต สิงโต ขออนุญาตเพิ่มแสงนิดนึงนะครับ สิงโตตัวนี้คือใครวะ หน้าตาเป็นยังไง ไหน นี่มันสิงโตแพนป๊อปนี่หว่าเนี่ย ไม่เห็นหน้าเลย ต้องเอาข้างนี้ข้างนี้ เฮ้ยอ๋อเหมือนเขาจะเป็นในนี่เลยอะ โห เหมือนเป็นพระราชาเลยอะเหมือนเป็นขุนนางราชการเลยอะเอาไปดีไหมเนี่ย เอาดีไหม เฮ้ย เยอะ เย่ดีใจเขาดีใจกับเราทำไมเนี่ย เฮ้ย หน้าตาเฮ้ย ท่าทางจะ เอาไงดีเอาไงดี โอ้โหตัวนี้น่าอยู่ในเกาะเรานะเนี่ย เอาไงดีวะ ยอมตัดใจไป ไม่เป็นไร เผื่อวนกลับมาเจออีกรอบนึง แล้วเหลือ ตั๋วนุกไม ticket ตั้งอีกตั้ง6ใบ ไม่เอา ไม่เป็นไร เราจะไม่เอาอะไรติดไม้ติดมือไปเลย เราจะไปหาน้องอย่างเดียว พาผมกลับที ฮะ นายเจออะไรเหรอ ผมเจอสิงโตดิ สิงโตหรือเสือ เสือก็ได้ สิงโตก็ได้ นายหนีเสือปะจระเข้เหรอ นายหนีจระเข้ปะสิงโต อะไรของแก งงไปหมดแล้ว มุกอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เราอยากได้นะตัวเนี้ย มันดูเหมือนว่า แต่งตัว ลักษณะเหมือน เป็นขุนนาง ดูดีเลย แต่เรา เหลือตั๋วอีกตั้ง6ใบ เพื่อเราจะเจอตัวหายาก ไม่เป็นไร ใบสุดท้าย ถ้ายังไม่เจอตัวที่ดี เราก็ต้องยอมรับตัวนั้นไปนะฮะ หรือว่าถ้ายังไม่เจอ เดี๋ยวเราจะ ไปสะสม นุกไม ticket อีกรอบหนึ่ง แต่วันนี้เราจะเอาแค่7ใบนี้ก่อนนะฮะ ว่าจะเจอ ตัวหายากไหม ตัวที่หายากก็จะมีพวกไอ้มาเชลอะไรมาเชลนี่ผมมีแล้วนะ เลมอน ลักกี้ อะไรประมาณเนี้ย ถ้าเจอลักกี้ ตัวที่พันผ้านะ หมาพันผ้า ผมจะเอาเลย หรือว่าเจอเลมอน แมวใส่แว่น ที่นี่ก็มีจระเข้นะ ระวังให้ดีนะ ดูตรงกองไฟ นี่ไงกองไฟอยู่นี่ เฮ้ย โอ้ หมียากุซ่าเหรอ ใส่แว่นด้วย มีหนวดมีเขา อย่างก็ โกหลังวังเลย โอ้ มีจงมีจร เอ๊ะ ไม่เอาตัวนี้ไม่เอา เหมือนจิโกเหมือนนักเลง ไม่เอาไม่เอา อย่าดูแค่รูปลักษณ์ภายนอกสิครับ เอ๊ะ ไม่ถูกใจอีกแล้ว จะกลับแล้วใช่ไหม ได้เลย กลัวจระเข้สิ เพราะตัวนี้ผมเคยมานะฮะ เจอบ่อย นะครับ ถ้าใครเล่น Animal Crossing นะครับ ก็ตอนนี้มีอัปเดต ให้คุณได้ทำตั้งหลายอย่างนะฮะ ทำกับข้าวได้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถซื้อ อะไรนะ ที่แขวนบน เพดานได้นะครับ แล้วก็มี ร้านกาแฟมาเปิดที่พิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอะ เยอะแยะเลย มีตัวกระปะนั่งบนเรือนะฮะ ให้เราไปที่เกาะ หายากนะครับ และมีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะเลยนะฮะมีเต้นอาราบิกตอนเช้านะครับแล้วก็มี โอ้ยมันเยอะแยะจริงๆแล้วก็มี DLC ออกมาขายอีกเราสามารถ ไปเกาะ อีกเกาะได้นะฮะ แล้วเราไปสามารถไปทำงานที่นั่นได้แล้วก็กลับมาตกแต่งห้อง ให้น้องๆได้นะครับแต่ตัวนั้นต้องซื้อนะ DLC ตัวนั้นต้องซื้อเฮ้ย ดูจากไกลๆลูกเป็ดขี้เล เข้าไปดูใกล้ๆไหนๆก็มาละ เอ้ย วู้ ดับไฟ ลูกเป็ดขี้เลตัวนี้ไม่เอาอะ หน้าตาขี้โกงอะไม่เอาดีกว่าครับกลับ ไป ตอนนี้เราใช้ไป3ใบแล้วใช่ไหม3เกาะ เอ๊ะ ทำไมไม่ถูกใจอีกแล้วจะกลับบ้านใช่ไหม โอเค กลับก็กลับ นายคนรวยนี่มีตั๋วเยอะ ผ่านไป3ตัว ตัวแรกถูกใจที่สุดแต่ ก็ยังไม่กล้า นะฮะ ไม่เป็นไร ตอนนี้ยังเหลืออยู่อีกประมาณ4ใบนะครับ มาลุ้นกัน ว่าเราจะได้น้อง ตัวไหนมาอยู่บนเกาะเรานะครับ แล้วก็มีอัปเดตที่สามารถ เล่นได้ฟรีก็คือเกาะฮาวี่นะฮะ เราสามารถไป จ่ายเงินนะครับที่เจ้าตัว อะไรเหมือนเจ้าตัวที่มันมีตาโบโบ มีหมวกตัวเหมือนกระบอกต้นกระบองเพชรนะฮะสามารถ เอาพวกที่แบบว่า อะไรอะที่เคยมาขายของที่เกาะเราอะอย่างเช่น ตัวที่มักจัดกิจกรรมแข่งตกปลาเจ้าไอ้บีเวอร์แล้วก็เจ้าตัวตั๊กแตนแดงเฮ้ยกิ้งก่าแดงนะฮะ ที่มาจับแมลงนะฮะ หรือว่าจะเป็นพวก อะไรอะ อูฐมาขายของเฮ้ยตัวนี้โอ้โห ได้เลยตัวนี้เอาเลย ใช่ไหม ตัวนี้หายาก ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห งั้นผมเอาตัวนี้แล้วกันเขาบอกว่าตัวนี้มันหายากอะถ้าจำไม่ผิดนะ คุยกับเธอไปเลย น่าจะตัวหายากนะตัวเนี้ย เชิญไปอยู่ดีกว่า เดี๋ยวผม ยังไงก็เอาไว้ก่อน นะ เขาบอกว่าเอ๊ะถ้าจำไม่ผิดมันจะมีสตรอเบอรี่อยู่ที่จมูกไง ใช่ตัวหายากหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมว่าน่าจะใช่แหละตัวนี้แหละ น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่หายากเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู search ดูก่อนนะว่า ตัวนี้ใช่ไหมแต่ผมชวนเข้าไปแล้วนะครับ ไปอยู่ที่เกาะเราแล้ว ไม่เป็นไร เรียบร้อย เอาตัวนี้เลยแล้วกัน ไหนๆก็ชวนมาแล้ว เอ้ย ขวานอยู่ไหนวะเนี่ย เก็บไปเก็บต้นไม้ตัดไม้ทำลายป่าไม่ดีนะครับคำเตือนอันนี้เป็นแค่เกมนะครับ เฮ้ยน่าจะใช่นะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง แต่ผมว่าใช่แหละ มันจะมีจัดอันดับของ ตัวละครนะครับสมมุติว่าเป็นต่างสายพันธุ์ แมวก็พันธุ์แมวจะมีจัดอันดับว่าแมวอันดับ1คือตัวไหนแมวอันดับ2คือตัวไหนแรดอันดับ1คือตัวไหนแรดอันดับ3คือตัวไหนอะไรประมาณนี้ ได้ทุกนุกไม้ ticket แล้ว ทำภารกิจเสร็จอีก150โอเคเอาเป็นว่า เอาเท่านี้แล้วกัน เมอร์เลนเกล หรือเปล่าอ่าน ชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องก็เข้าไปอยู่ที่เกาะเรา น้องจะย้ายไปอยู่ที่เกาะเราพรุ่งนี้ ผมว่าเขาไปแล้วชวนเขาแล้ว เดี๋ยวจะไปดูให้ชัวร์นะฮะว่าเขามาหรือเปล่าเราต้องไปดูที่ บ้าน ที่มันว่างอยู่นะเขาจะมีชื่อติดเอาไว้ ขอบคุณมากนะ จะไปฟันหัวคน ถือขวานไปนี่แหละ จะไปฟันหัวคน มีไหมคนที่เนี่ย ไม่มี มีแต่สัตว์ ไปดูก่อน ปึ๊บ โซ ใช่เลย ชื่อน้องเขานะฮะ New Home จะย้ายมาอยู่พรุ่งนี้แล้วนะ โอเค เรียบร้อย ภารกิจของเราสำเร็จเรียบร้อยนะฮะ พาน้องมาอยู่ที่เกาะนะครับ ตอนนี้ คนในเกาะของเรามีใครบ้างนะครับ มาดูกัน นี่ มีเอวาเป็นไก่นะครับ เอลไล เอลโรส เอลลี่ อะไรนะ อ่านชื่อไม่ถูกก็ขออภัยนะ เป็นช้าง ตัวช้างนี่ผมน่าจะอาจจะเอาออกนะครับ วิกนี่อยู่มานานมากเลย เพอร์วี่นะฮะ เป็นนกกระจอกเทศนะ แล้วก็นี่ดอม ตัวนี้หายากจริงๆ เป็นอันดับหนึ่งของแกะนะครับ นี่ สเปโร่ เป็นนก มาเชลนี่ ตัวนี้หายากจริง แล้วก็ตัวนี้ก็หายากนะ ซักเกอร์ ก็ติดอันดับนะ มันจะมีปลาหมึกแค่3ตัวนะครับ มันอยู่1ใน3นี่แหละ สายพันธุ์นี้ ส่วนตัวนี้ ผมเลือกเขาเข้ามาเปลี่ยน เพราะเอาน้องอีกตัวนึงออกไป ไม่รู้ว่ามันซ้ำๆเดิมๆ แล้วผมก็เลยเอาออกไปนะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าก็เดี๋ยวเราได้น้องแรดมาแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าก็ดีละ มีเพื่อนครบนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง 16 Geek Channel ด้วยนะ จะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไร สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดี บ๊ายบายก่อน เดี๋ยว บ๊ายบายกดตัวไหน เอ๊ะ บ๊ายบาย มีไหม บ๊ายบาย มีอีกไหม มีบ๊ายบายไหม บ๊ายบายสองมือ บ๊ายบาย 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 มาแล้วครับ สวัสดีครับ